สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเลนส์ตัวนี้นะ Sigma สิบแปด สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด Mount Canon เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์สำหรับกล้องเซนเซอร์ APSC เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้กับกล้อง Full Frame ได้ ตัว body ของเลนส์ทำจากโลหะ มีความแข็งแรง แล้วก็น้ำหนักเยอะ น้ำหนักของตัวเลนส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่ากรัม ซึ่งถือว่าหนักมากนะครับสำหรับเลนส์ที่ใช้กับกล้อง APSC ตัวเลนส์เป็นซูมแบบอยู่ในกระบอกนะ ไม่มีอะไรยื่นออกมาเวลาซูม ซึ่งแบบนี้ผมชอบมากเลย เพราะว่าเวลาซูมแล้วจะไม่มีการดูดฝุ่นกลับไป ระหว่างที่หมุนซูมเนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่ามีความหนืดกำลังดีเลย แล้วก็มีความนิ่มนวลมากในการซูม น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอแล้วก็ซูมนะครับ ซึ่งเลนส์ซูมบางตัวเนี่ยกระบอกซูมเนี่ยเวลาหมุนซูมจะฝืดนะครับ หรือไม่ก็จะไม่นิ่มนวลขนาดนี้นะตัววงแหวนโฟกัสก็เช่นเดียวกันนะครับ มีความนิ่มนวลและก็ความหนืดกำลังดีเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรา manual focus เนี่ย ก็สามารถทำได้อย่างนิ่มนวลนะ น่าจะเหมาะกับสายวิดีโอเช่นกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวปรับเป็น auto focus กับ manual focus นะ ท้ายเมาส์แน่นอนครับทำจากโลหะ แล้วก็ดูมีความแข็งแรงแน่นหนานะเนี่ยครับสังเกตได้ว่ากระบอกซูมเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะทำการซูมอยู่ข้างในนะ จะไม่มีอะไรยื่นออกมาตัวเลนมีแถมฮูดพลาสติกมาให้นะครับ ใส่แล้วก็จะดูเป็นอย่างนี้ มีความยาวเยอะพอสมควรเลยนะครับและแน่นอนครับ Sigma ก็จะแถมกระเป๋าสำหรับใส่เลนส์มาให้ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากนะครับสำหรับเลนส์ Sigma ซึ่งกระเป๋าที่เขาให้มาเนี่ยก็มีความปกป้องเลนส์ได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถเก็บไว้ในกระเป๋านี้ได้นะครับวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ผมถ่ายด้วยเลนส์ Sigma สิบแปด สามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด นะครับ ติดกับกล้อง Eos สองร้อย ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลครับว่าทำไมผมถึงซื้อเลนส์ตัวนี้มา ก่อนหน้านี้ครับผมใช้เลนส์ที่ใช้กับกล้อง สองร้อย ดี ของผมเนี่ยมีเลนส์ที่ผมชอบอยู่สองตัวนะครับ ก็คือเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวแรกก็คือ Canon สิบ สิบแปด นะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide ของ Canon นะ เวลาผมไปถ่ายต้องการเก็บภาพกว้างๆนะครับ หรือว่าเก็บคนหลายคน ผมก็ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ เพื่อได้มุมมองแบบ wide angle นะ ก็เลนส์อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ถ่ายเป็นประจำนะครับ อีกตัวนึงก็คือเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ อี เอฟ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ ซึ่งเป็นเลนส์ยอดฮิตของ Canon นะ เวลาผมต้องการจะละลายหลังสวยๆนะครับ หรือว่าต้องการถ่ายอาหารเนี่ยใช้เลนส์ตัวนี้จะได้ภาพที่โดดเด่นมากนะครับ ก็เท่านี้นะครับ การไปเที่ยวผมเนี่ยมันก็ดูแล้วมันก็ถ่ายได้ครอบคลุมแล้วใช่ไหมฮะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ไปถ่ายกับแฟนในไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ถ่ายได้ครบหมดแล้วฮะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องขยันเปลี่ยนเลนส์บ่อยหน่อย แต่จุดเปลี่ยนนะครับมันมีอยู่ ก็คือว่ามันมีอยู่ทริปหนึ่งครับที่ผมจำเป็นจะต้องพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ หลายคน แล้วในทริปนั้นนะผมเป็นคนนำเที่ยวด้วย และแน่นอนครับผมเป็นคนถ่ายรูปด้วย การที่ผมทำอะไรหลายอย่างขนาดนี้นะครับ การเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆเนี่ยมันไม่สนุกแน่ๆ ผมก็เลยต้องไปหาซื้อเลนส์ตัวใหม่มา ซึ่งทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยนะฮะ ก็เลยได้เจ้าเลนส์ตัวนี้มาครับ คือ Sigma สิบแปด สามสิบห้า เพราะว่าที่ระยะ สิบแปด นะครับ มันอาจจะไม่ใช่ Ultra Wide นะฮะ แต่มันก็เก็บได้กว้างพอ และก็เก็บคนหลายคนได้นะครับ ที่ระยะ สามสิบห้า เนี่ย เอฟ หนึ่งจุดแปด มันอาจจะไม่ได้ละลายหลังสวยเหมือนกับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แต่มันก็พอกล้องใกล้ไม่ได้นะฮะ ซึ่งผมเอามาใช้เนี่ย มันก็ได้ผลอย่างนั้นจริงๆนะครับ ได้คุณภาพที่ดีมาก และออปติกของเลนส์ตัวเนี้ยดีมากๆครับ คมยิ่งกว่าเลนส์ fix เหลือเชื่อนะฮะ เลนส์ซูมที่คมมากกว่าเลนส์ fix แล้วก็ค่ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ มหัศจรรย์มากครับ เพราะว่ามันเป็นค่ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ตลอดช่วงซูมนะ หาได้ยากมากนะครับ ในเลนส์ซูมที่มีค่า F กว้างขนาดนี้ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ย ที่ผมเห็นมาก็จะเป็นแค่ เอฟ สองจุดแปด เท่านั้นนะครับ และด้วยราคาของเลนส์ตัวนี้แค่ สองหมื่น กว่าบาท ถือว่าคุ้มมากนะครับในการซื้อมาใช้ วันนี้ผมเอาตัวอย่างรูปที่ผมถ่ายจากเลนส์ตัวนี้และก็กล้อง สองร้อย ดี มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นรูปที่ไม่ได้ผ่านการปรับแต่งใดๆนะครับ เพราะว่าเป็น JPEG จากตัวกล้องเลยนะ เรามาดูกันครับ